ฝึกไม่ได้เลยปล่อยตายเลย
ตรวจ สู่บรรยากาศเช้าๆที่วัด
ครูคนแรกคือพ่อและแม่เรียกว่าบุพ
รอบๆวัด ไตรสิกขา
พาจารย์
หลวงปู่คือสดชื่นแท้มื้อนี้โอ้วันพระ โกนผมปวงผมให้เป็นตะแพง
นุ่งผ้าสอนนั่งสอนยืนสอนเดินสอนนอน
เป็นตะแพงให้ไปซาๆเด้อ
ยืน
ไปซาๆเด้อ
แม่ หัดเดินนั่งได้เสวยตั้งแต่ล้มต้มกิน
นั่งตรงๆ ไปซาๆไปซาๆ ปู่ต้องไปซาๆ
นานๆก็เดินได้สองก้าวจะล้มก็จะไว้ พอมันประคองตัวมันเองมันก็ให้มันหัดลุกให้มันเดินเอง
ปู่
ให้ไปล้มพ่อแม่คอยประคอง
สดชื่นโอ้ยยังจะเช้าแท้
แม่ในแหละเป็นครูคนแรกเรียกว่าบุพาจารย์บุรพาจารย์
ยก กุฏิ ไปซาๆไปซาๆ
บุรพาคือว่าตะวันออกตะวันออกแต่ว่าทิศตะวันออก
ส้มนกส้มใหม่ไปซาๆเด้อ
บุรพาคือตะวันออก คนเรา ถ้ามารู้จักทิศตะวันออกจะรู้จักทิศตะวันตกได้อย่างไร
ฟัง ธรรมะเสียงตามสายไปด้วย
ถ้ารู้จักทิศตะวันออกอย่างไรจะรู้จักหมดทั้งทุกทิศ หันหน้าทางทิศตะวันออกโอ้ข้างเราต้องไปทิศตะวันต้กเว้ย
โอ เรื่องนี้
ข้างขวาต้องไปทิศใต้ข้างเหนือข้างซ้ายต้องไปทิศเหนือเว้ย นี่อาศัยทิศตะวันออกเป็นเบื้องต้นให้รู้จัก ถ้ารู้จักทิศตะวันออกจะรู้จักทุกทิศ จะรู้จักทุกอย่างจะรู้จักจากพ่อจากแม่ แม่พ่อเป็นครูคนแรกเรียกว่าบุรพาจารย์ต้องฝึกนะ นุ่งผ้าแม่ก็ฝึกพ่อก็ฝึกให้
น่าหลวงปู่เลาะชมแล้ว
ฝึกให้ รอเลี้ยง
บรรยากาศยามเช้าวันพระ
ถ้าพ่อ
วัดไตรสิกขาร่มรื่นดีมากเลย
ต้องฝึกต่อไป
ลงดินไว้ตามไหลเตรียมพร้อมแล้วก็เอาฟางเข้ามา เตรียมที่ปฏิบัติธรรม
คนที่สามที่สี่ที่ห้า
ไว้ให้กับ
เป็นต้น
ผู้มาปฏิบัติธรรม
ทั้งหมดนี้ก้าวมาจากครูคนแรก
ไปไว้เลยแม่ปู่
พ่อแม่เป็นบุรพาจารย์ของเรา
ฟังธรรมะไปพร้อมนะ นั่น
การกระทำคุณงามความดีทั้งหมด
เอาขึ้นดีๆขานะ
ความดีหมายเลขหนึ่ง ถ้าไม่รู้จัก
หนาววะ
จะไม่รู้จัก
ปู่หนาววะ
ใครในโลกนี้ จึงกล่าวได้ว่า มารดาบิดา เป็นพรหม
มารดาบิดาเป็นพรหม
แต่ก่อนอินเดีย เขาชื่อว่าพระพรหมสร้างโลก
พระพรหมสร้างโลกบ่
สร้างทุกอย่างในโลกเรียกว่าพรหมลิขิตพรหมลิขิต
พรหมลิขิต
แต่ภาษาพราหมณ์
โอ้โห
เขาอยากจะเรื่องไม่ใช่พรหมดอกสร้าง พ่อแม่
ไปซาซาไปซาซา
นี่แหละตัวผมแท้
ปู่ขับซาซาเด้อ
มาตลัง
ปู่จะขับไวเด้อ
มารดาบิดานี่แหละเป็น
น่ะมารดาบิดานี่แหละเป็นพรหม
สร้างลูกขึ้นมา
แม่นบ่
เมื่อเป็นเช่นนี้ เราเลยมา
ปู่สิไปศาลาบ่คือไปไสไปไหว้เลยไหม ปู่ท่านไปผู้บายังเจ็บขาอยู่ย่างบ่ทันได้นี่
มาระลึกถึงท่าน
โอ้ไปไหว้ขนาด
ฝังคมทรัพย์ความปลื้ม
ลงรถไผนี่
คิดถึงเมื่อไรก็ต้อง
ลงรถไผปู่นี่ ฮะ
การทำบุญครั้งแรก
ลงรถไผ ขับไวหลาย
ตายไปแล้วเรียกว่า
ว่าอีตนครูบาแล่นนำบ่ ครูบาเมื่อยเลย เจ็บขา
เพิ่มบุญ
ลงรถไฟนี่ลงรถไฟ ฮะ ลงรถมอยัง มอยังก็ มอหุ่งบ่ นกเขาคันคือใดปู่ คันนกเขาฟังดู คันคือใดก็ นกเขาคันคือใด <laughs> พ่อใหญ่เนี่ยปู่นี่ โอ้ ไผมาแต่เช้าครับ เขตยังพอนี่ เขตยัง เขตอุบายัง ฮะ เขตอุบายัง อุบาสกผู้ชายคือผู้หญิง ผู้ชายใส่ดีๆแว่นตานี่ อันนี้ใส่ขึ้นนั่นน่ะ นี่โอ้หลวงปู่นี่เรา สมบูรณ์ขนาดเลย สุขภาพสมบูรณ์แท้ปู่นี่สมบูรณ์ เนาะปู่เนาะ ดีปะ หนาวปะ ปู่หนาวปะ ใส่หมวกปะ อยากใส่หมวกปะ โอ้ โอ้โห ปู่อยากไปใส่ ปู่ที่ไปใส่ปู่อยากขับไว้อะไรไหม แล่นน้ำบ่ทันเลยนี่เมื่อยขนาดเลย แล่นน้ำปู่นี่เมื่อยเมื่อย พุ่น ปู่ไปไหวโพด เขตยังอันนี้ เขตยัง เขตยังก็ เขตยังก็ อุบาสก ผู้ชายคือผู้หญิงอุบาสก ผู้ชาย ไปสั่ง เขตอุบาสก อุบาสกโอ้แล่นเอาบาดนี่ ปู่ขับไว้โพดเว้ย แล่นเลยว่ะปู่ขับไว้ หลวงปู่แล้วขับไว้เลยหลวงปู่ โอ้ วันนี้วันพระ วันพระเลยเลยมื้อนี้ โอ้บรรยากาศแถววัดไตรสิกขาร่มรื่นดีเลยปู่เอ้ย อู้พุ่นน่ะ มาจังหันแต่เช้าแท้นี่ มาแต่เช้าแท้ ตำไม่ใหญ่นี่เด้ปู่เอ้ย ตำแล้วได้ปู่บ่ย่านตำบ่ เพิ่น มาแตะบ้านได้ไม่ใหญ่นี่ บ้านท่าควาย ปู่อย่าขับไว้หลายปู่เอ้ย ไปน้ำบ่ทันละปู่เอ้ย ไปน้ำปู่บ่อยากทันละ คน ขับไว้อีหลีได้เรา ไทยในไทยในไทยใน บ้านท่าควาย ปู่จะไปไหว้เลยแม่ปู่ ครูบาเมื่อยแล้วเลยเขตยังอันนี้ เขตยัง เขตปอดยัง ฮะ เขตปอดยัง ปอดโทรศัพท์ อ่านออกอยู่บ่ คนอ่านบ่ออก เพิ่น <laughs> คนอ่านบ่ออก อันนี้เดเขตปอดยังเลย ฮะห้ามยังอันนี้ ห้ามสูบยัง สูบบุหรี่ บุหรี่ก็อย่าสูบอันเดียวกันอยู่บ่ อันเดียวกันบ่ อันเดียวกันดิ แม่นบ่ปู่ ปู่ โอ้บ่ออกมาเว้ย อันเดียวกันบ่ปู่บ่ มันคือเป็นอันเดียวกัน นี่ปู่ แม่อันเดียวกันอยู่บ่ อันเดียวกันบ่ เอาขาขึ้นแล้ว อยากมาไวแล้วหัวเขามันค่าขาบ่ คำมากค่อยเสีย ได้ฟังอยู่เทศปู่ฮะ ปู่จะเข้าศาลาบ่ เข้าบ่ ปู่จะเข้าบ่ อ่านว่าคือใดอ่ะนะอ่านออกบ่ ปู่อ่านออกบ่ เพิ่นมาจะบินบ่ได้ไปบินบ้านมื้อนี้วันพระ บ่ขึ้นดอกเฮาพาเมือกุด ขับไวขนาดปู่ฮะ ปู่คือขับไวฮะปู่ ปู่ว่าย่านต่ำบ่ ต่ำครูบาเด้ ว่าย่านต่ำครูบาบ่ ว่าย่านต่ำครูบาบ่ โห ไปไหว้ลายกันแล่นน้ำบ่ทันแล้ว เลี้ยวเบิ่งแต่ศาลาได้บ่ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแต่ศาลา ต่ำเอา เพิ่นกวาดตาดอยู่ เบิ่งพักตบเฮาเขามาหลายๆวัน นะปู่เนาะ แม่นบ่ ปู่ขับรถเก่งฮะ ขับเก่งขึ้นซุมื้อ สดชื่นขนาดหน้าตาก็สดใสขนาดเนาะวันพระนี่ ปู่ก็หน้าชื่นฮะ หน้าตาปู่สดชื่นเหรอ ป้ายหูไป ยังบ่ทันเอาออกอยู่ป้ายกฐิน เสขะ บ่ อ่านว่าคือใดอันนี้ ฮะ ลานหยัง ฮะ ลานหยังอะนะ อ่านออกอยู่บ่ ลานหยัง ลานเสขะหยังปู่ ฮะ อู้ ก็หน้าตาชื่นบานแท้ปู่ แล้วกวาดใบไม้ ปู่หน้าตาชื่นบานแท้พ่อปู่ ป้าเมื่อกุนเฮา ขับไปดีๆ ลานหยังไงเนี่ยเขาเอิ้นลานหยัง ลานพระพุทธรูปหยัง ฮะ ขับดีๆล่ะ ขับดีๆเบิ่งถนนพุ่น โอ้ปู่อ้อมวัดเท่านี้บ่ขึ้นภูเขาเนาะมื้อนี้วันพระ จะอ่อนตะปู่สดชื่นขนาดมื้อนี้ปู่พุ่นพุ่น โอ้ย หน้าตาปู่คือ ใส่แจวดีแท้ปู่ ถึงน้ำเลี้ยงดี หน้าแดงหุ่นๆเลยสดชื่นขนาดเลยพ่อใหญ่ปู่ เนาะปู่เนาะ สดชื่นขนาดพ่อใหญ่ปู่ พ่อใหญ่ปู่เราสดชื่นดีเลย อย่าไปไหว้หลายแม่เฮ้ย ฮะ พ่อใหญ่หลังเราเอาอย่างไป ต่ำเลย ค่อยไป อะไรนี่ สายยาง อู้ พักตบปู่ลายแล้ววะ ปู่มันเป็นตะแพงกันนะพุ่นนะหน้าตาเราอุ้ย สดชื่นขนาดเลยปู่นะ แจ่มใสแท้ปู่ปู่คือแจ่มใสแท้ปู่ ฮะแจ่มใสแท้วะปู่อยู่ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ อยู่วัดคืออยู่โรงพยาบาล อยู่วัดหยัง วัดหยังวัดปู่ ไตสีขาขึ้นนี่เพ ไตสีขาบ่แม่นเหรอ โอ้พักตบปู่ผู้เขี้ยวขนาดเลยทั้งผู้ใต้สะพานฝั่งผู้ เห็นบ่ นกเป็ดปู่ก็มา นกเจ้าก็มี หลายหลายหลาย นกเป็ดเริ่มมาแล้วปู่ไอ้นาว เอาผักตบมาลงให้มันละ เนาะปู่เนาะ ครับดีๆ โอ้ย ปู่ที่ไปใช้วันนี้ ปู่ที่ไปใช้ปู่อยากไปใช้ หมอมาได้มั้ยนี่ หมอแล้วมาแล้วรถสีขาวแล้วไปหับหมอมาจากกรุงเทพ หมอแล้วมาจากกรุงเทพได้มั้ย โอ้ถอยหลังบ่ทันปู่ครูบาเจ็บขาแล่นบ่ทันปู่แล้ว ปู่ขับไวโพด ปู่ขับไวหลาย ขับไวหลายไปนำบ่ทันเลยปู่เอ้ยปู่ขับไวหลาย ไปซ่าๆเนี่ยปู่ โอ้ไปซ่าๆไปซ่าๆสโลลี่เด้อ โอ้หงห่าน มันมีแนวกินแล้วบัดนี้ ครูบาเอาผักตบเอาบัวมาปลูกใหม่ มันมีแนวกินแล้ว มันจะมีแนวกินแล้วไปหับหมอพระท่านมาอยู่ หมอเข้ามาแล้ววันนี้ หมอมาหาปู่แล้ว ครึ่งเดือนเดือนละ2 ครั้ง โอ้ขับไวแท้เว้ย พ่อใหญ่ปู่แล้วขับไวโพด เดี๋ยวสิเอารถน้ำมาล้างทางเลยนะ ล้างถนนหนทาง ถนนหนทางโอ้ปู่มันเป็นตะแพงครับปู่ สดชื่นขนาดเรา เราว่าธรรมดาได้เนี่ยปู่เราสดชื่นครับ เนาะปู่เนาะ โอ้นกเป็ดปู่ลอยน้ำพุ่นนะนกเป็ดเด้อฮะนกเป็ดเด้อ ไปกุฏิปะ เขากุดเนาะวันนี้เนาะ ปู่ต้องเข้ากุดเด้อ อู้อันนี้แม่ยังพญาหลังแล้วเห็นยัง ปู่โตนอนไว้ อ่านว่าคือใดนี่วันยังอันนี้ วันยังวะ วันยัง วันยังก็ วันยังปู่ วันนัดพบยัง อ่านออกอยู่บ่ โอ้เนี่ยปู่แล้วอ่านออกเลย วันยังก็ปู่วันยัง ฮะ วันยังอันนี้เรื่องๆนี่วันยัง วันยังเนี่ยมีวันยังเนี่ย ฮะ มีวันยังเนี่ย ฮะ วันวิยัง วิสาขะบ่ วันยังอีก ทั้งใต้เนี่ยวันยังอ่านว่าวันยังนี่ ตัวสีน้ำเงินนี่วันยัง ฮะ วันบูยัง คนอ่านบ่ได้ ปู่อ่านบ่ได้บ่ปู่ฮะ กายไปย่ำแล้วอ่านย่ำนั่นเนาะปู่นะ เนาะปู่เนาะ ฮะ วันนี้ยังก็ วันวิสาขะ ไปเข้ากุฏิไป เมื่อยแล้วไปพักผ่อนได้แล้วปู่นะเด้อ อย่าขับไวหลาย ขับซ่าๆเนี่ย โอ้ย ไปไวหลายเห็นว่าไปได้ก็ไปไวเถอะเลยไปไวเถอะเลยบ่อีตนเฮาเลย ปู่บ่อีตนครูบาเลย เพิ่นไป เพิ่นน่ะ ไปไวๆเลย เบิ่งดูผุนแพร่พักตบเฮ็ดให้เต็มที่เลยผู้อยู่ผู้ เห็นบ่ นกเป็ดมันสนุกลอยกินผู้ ใต้สะพานผู้เห็นบ่ ครูบาเฮ็ดให้ใต้สะพานผู้ เต็มเบิดล่ะ ทั้งพี่ก็ลอยกินเบิดล่ะนี่ เข้ากุฏิไว้บัดนี้ เข้ามานี่ นั่งอยู่นี่เฮา นั่งนี่นั่งนี่ฟิงแดดอยู่นี่ปู่นะ ปู่อยู่ฟิงแดดอยู่นี่เด้อ ฟิงแดดเด้อ แดดก็บ่ออกมื้อนี่พายุเข้าเวียดนามเลยเขาบอกเบิ่งเทิงฟ้าด้วย อุ้ย เอาเนาะ